โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera นะ โอเคสมมติเราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก อี พี ห้าจุดศูนย์ นะ รองรับทุกระบบเลย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมนะ สามารถเล่นบนมือถือได้ด้วยนะครับผมนะ ดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเค วันนี้ก็จะมา ทำคลิป อ่า ตีบวก แมนกับบูทนะครับผมนะ โอเค ก็อยากจะมีบวกเจ็ดใส่ให้ไนท์เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่า มันจะมาหรือเปล่า ผมจะตีอย่างละสิบห้าคู่แล้วกันนะครับผมนะ โอเค ก็เตรียมมาอย่างละสิบห้าคู่ รวมทั้งหมดสามสิบชิ้นนะ อีลูจริงๆแล้วถ้าบวกห้าทั้งหมดเนี่ย มันต้องเตรียมอีลูหนึ่งร้อยห้าสิบก้อน แต่ว่าผมว่า มันไม่น่า น่าจะใช้ไม่หมดอีลูเนี่ย ผมว่าน่าจะแหกบ่อย เอาโอเค ยังไงก็เดี๋ยว ลุยเลยแล้วกัน มานั่งตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมนะ อันนี้สูตรหลังยายนั่นเองนะครับผม สูตร สูตรหลังยาย โอเค เดี๋ยวมาดูไป ทีละอย่างกัน ว่าแบบบูทกับแมนเนี่ยอะไรมันจะรอดเยอะกว่ากันนะ โอเค ก็เดี๋ยวทำบวก ห้าก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ เอ้า เงินหมด โอเค ขออนุญาตเอาเงินสักครู่ จัดไป อืม ยังอยู่ดี ก็จะลุ้นไปเลยทีละอย่าง อ่ะ รอดหนึ่ง รอดหนึ่ง อ่ะฮะ รอดสอง โอเค มาดีนะ ถือว่ามาดีเลย แล้วส่วนใหญ่แล้วพวกของสวมใส่หรือหมวกกิจอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะตียากนิดนึงนะ ผมมองว่าเลทมันแบบ อืม เลทมันน่ากลัวเลยแหละ อืม ถ้าเป็นหมวกกิจนี่ล่วงไปแล้ว ถ้าเป็นหมวกกิจนี่ล่วงไปแล้วนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะหมวกกิจกรรมมัน โอ้โห ไม่ต้องหมวกกิจหรอก แมนรูก็ล่วงเหมือนกัน ติดไหม รอดหรือเปล่า โอ้โห รอด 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 เอาว่ะ บูทรอดเยอะกว่าแมน ผมว่าต้องมีบวกหกบ้างแหละ อืม ผมว่ามันต้องมีอะไรที่บวกหกมาบ้างแหละ อยู่หลังยายแล้ว ปลอดภัยขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย แมนบวกห้า เอาลงท้ายยังไม่ทันบวกสี่เลย บวกห้าแล้ว เอาวะ เท่ากันแล้ววะ อุ้ย บูทมันเอาอยู่นะ บูทมันยังไม่แหกเลยนะ ได้อยู่นะบูทเนี่ย สวยดิ อ่า บูทไปแล้วหนึ่งนะ บูทไปแล้วหนึ่ง ปล่อยให้แมน เคว้งคว้างอยู่คนเดียว ไหนแมน เมื่อกี้บูทมันนำไปแล้ว แมนเราจะนำไหม นำไปก่อนเลย เอาว่ะ แมนรู แมนรูกลับมาตีเสมอแล้วก็กลับมานำว่ะ เอาว่ะ เอ้ย ไม่นำดิ อ๋อ อย่างละสามเท่ากัน อย่างละสามเท่ากัน โอเค อืม เอ้ย บูทไปอีกแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ของผมมันเรียงกันมั่วเลยวะ แป๊บนึง <laughs> เมื่อกี้จอผมหลุดนะ อืม อ้าว บวกห้ามา เมื่อกี้จอผมหลุดนะ เออ ผมโปรไง เออ ผมใช้โปรจอยหลุด บวกห้ามาเยอะอยู่ บวกห้ามาเยอะอยู่ สวย เอ้ย เอาจริงๆ มัน มันโยนได้ไหม มีใครเก็บของกูป่าวะ อ่า อ่า อยู่ตรงนี้ได้เป็นของใหม่ สี่ชิ้นใช่ไหม แล้วก็โยนอันนี้ โยนอันนี้ โอเค โยนแล้วเก็บเข้ามันจะเป็นของใหม่นะ โอ้ บูติดยากอยู่นะ บูสามคู่ แมนสี่คู่ โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อชิ้นต่อไปเลย โอ้โห บวกสองแหก เป็นธรรมดา เป็นธรรมดาของวงการตีบวก เข้ามาสิ สวย อืม อุ้ยบูตียากใช้ได้นะเนี่ย พอของแพงๆเนี่ยไม่ค่อยจะติดนะ ของแพงๆเนี่ยไม่อยากจะติด โอเค เอ้ย บูทมันเป็นอะไรนะบูทอะฮัลโหล อืม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มมีกลิ่นนิดนิด <laughs> ยากไหมสามสิบคู่ได้บวกเจ็ดสักอันชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย มันต้องดูว่าบวกหกได้เยอะหรือเปล่านะ เออผมว่ามันต้องดูว่าบวกบวกหกมาหรือเปล่า โอ้โห ดูดิ สามขึ้นสี่ยังแหกแมนเยอะอยู่นะผมว่า อืม ผมว่า <laughs> ผมว่าแมนเนี่ยน่าลุ้นอยู่ แต่แมนมันถูกอะใจผมอยากให้ไอ้บูธเป็นคนติด อยากให้บูธมันติด โอเคเดี๋ยว ดูแค่นี้ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนผมบวก อืม บวกห้าครบแล้วกันนะ มาดูอีกทีตอนขึ้นบวกหกแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยว คลิปมันจะดูยาวไป ห้ามาเด้เอ้ย บูทมาแล้วเหมือนกันว่ะ อ่า โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมนะ มันได้เท่าไหร่แปดสิบสิบสามคู่นะ จากสามสิบเนี่ย อ่า จากสามสิบชิ้นเหลือสิบสามชิ้นผมมองว่าโอเคนะ เกือบได้ครึ่งหนึ่งของมันเลยนะ เพราะว่าผมว่าบวกห้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะ ผมว่า rate rate โอเคเลยรอบนี้ โอเคก็เดี๋ยวไปลุย ทีละชุดกันเลย แมนรูจะเยอะกว่าบูทหน่อย ก็ไปเลยละกัน บวกหกอะ โอ้โห เน้นๆหน่อยเดเน้นๆหน่อยเด เน้นๆหน่อยเด โอ้โห หลังยาย หลังยายไม่ช่วยอะไรละ ขออีกรอบหลังยาย ขอมาสักสองชิ้นน่ะ หรือสักสองชิ้นก็ได้ สามชิ้นก็ดี ให้มันได้ไปลุ้นหน่อย เออ ใช่ปะ ให้มันได้ไปลุ้นแบบบวกเจ็ดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบ โอ้โห ไม่มีบวกหกไปให้ลุ้นเลยอะไรอย่างงี้ อี สามอาจจะตีแมนอีกแค่สองตัวแล้วค่อยตีบูทกับแมนพร้อมกัน โอ้โห กี่เปอร์เซ็นต์นะ สามสิบใช่ไหม สามสิบหนึ่งในสามผมว่ามันก็ไม่น่ายากนะ เออ ใช่ไหมล่ะ มันจะไปยากอะไร แต่แมนเวลามันติดผมไม่ค่อยดีใจว่ะ มันมัน มันถูกอะห้าหมื่นอะ แต่บูทผมมันแสนหนึ่งแสนสองเลยอะ ใช่ไหมเล่า อ้าว อีลูหมดเหรอ เฮ้ย เออที่ผมบอกไว้ว่าอีลูน่าจะพอเอ้ยแม่งไม่พอว่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปหาซื้ออีลูก่อนแล้วกลับมาอีกที อ่าโอเคครับผมนะหลังจากที่ไป อ่าดึงอีลูมาใหม่นะครับผมก็ มาเรือนต่อไปเปลี่ยนคอร์สมาด้วยนะ สูตรหลังยายก็ยังโอเคอยู่นะจัดไป โบหกมาบูท ขอเป็นบูทบ้างเอ้ยโอ้โห ของจริง ของจริงว่ะยาย โอ้โห โบหกมาว่ะบูทว่ะ อืมไม่เป็นไร ให้เราได้อยู่ที่บูส ให้เราได้อยู่ที่บูส เอาแมนล่ออีกตัว เฮ้ยเอาขอให้มีโบหกอีกไหมสักอันดิ โบหกมาอีกสักอันดิผมว่าได้ลุ้นบวกเจ็ด เลยแหละโอ้โห ผมว่าบวกเจ็ดมันน่าจะยากว่ะถ้าบวกหกแค่สามชิ้นนะบวกเจ็ดน่าจะน่าจะยากอะนะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน เออ รัวๆเลยว่ะ โอ้ไม่ค่อยโอเคหลังยาย ยายหลบไปดิ เอ๊ะ หลบไปเดี๋ยวผมเอง เอานี่โอ้โห ยายอย่าทำกับผมนี้ โหตีล่อนะถือว่าถือว่าถือว่าที่แหกไปนี่ตีล่อนะเมื่อกี้แหกรัวๆเลย ก็มีเจ็ดให้เห็นสักสักทีอะวะผมว่า ต้องเอาหน่อยแล้วยายโอ้ โอ้โหยากมาก โอ้โหยากจริงๆนะ โอเคผมว่าสองชิ้นเนี่ยจริงๆผมอยากได้ว่ะผมไม่ได้อยากแค่ทำคลิปนะ โอเค โอ้โหแล้วมา save อะไรตรงนี้เนี่ย อ้อเงินผมซื้อคอร์สบาโฟไปแล้วนี่ เดี๋ยวผมย้ายเมืองแล้วกันไม่ work เลยว่ะไปจบที่ออเบต้าดีกว่าปะ ไปจบที่ออเบต้าดีกว่าผมว่า เอาหน่อยแล้วว่ะ พายงพายอนไม่ช่วยเลยหลังเยี่ยมหลังยายหน้ายายไม่ไหวแล้วเนี่ยจังหวะนี้ จังหวะนี้ เอาไงดีเอาแบบ สูตรไปถึงตีเลยนะตีแมนแล้วก็ตีบูทไปเลยแบบรัวๆนะเข้าไปคือแบบไม่ให้แบบ เอ็ม พี ตั้งตัวเลยนะ สาม สอง หนึ่ง ไปไม่ไม่ทันตั้งตัว เอ้ย อีกอันนึง เออ โอ้ได้บูทด้วย โอ้โหเป็นไงไม่อยากให้เขาตั้งตัว ผมถือว่าผมพอใจมากแล้วแล้วเป็นบูทด้วยเพราะว่าแมนอ่ะมันมันหาซื้อง่ายเดี๋ยวแมนค่อยไปตามตีทีหลัง ได้มาเป็นบูทบวกเจ็ดเลยนะ โอ้โหสูตรนี้แล้วเป็นอันสุดท้ายด้วยนะเป็นอันสุดท้ายด้วย ทีแรกว่าจะใช้อีลูเทพแต่ลืมตัวไปว่าตังค์ไม่มีนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ใครชอบฝากกดถูกใจนะ กดติดตามไปด้วยละกันนะครับผมนะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ